Maidah ทั้งมวล
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดสโมสรนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลหัวตะพาน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 130 คน และมีบุคลากรทั้งหมด 14 คนค่ะ
ปัจจุบันโรงเรียนวัดสโมสรมีบุคลากรครูครบชั้น แต่เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนา โควิด-19 ทำให้ทางโรงเรียนได้ปรับการสอนเป็นแบบออนดีมานด์สำหรับชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 และจัดรูปแบบแบบออนไลน์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6
แก๊สมีเทนเนี่ยจะไม่มีสีแต่
เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนักเรียนไม่สามารถมาเรียนในห้องเรียนปกติได้ ครูทุกท่านได้ทำการสร้างห้องเรียนออนไลน์ขึ้น โดยใช้ Google Classroom เพื่อใช้ในการสื่อสาร สั่งงาน โพสต์ความรู้ และเป็นช่องทางให้นักเรียนส่งการบ้าน โดยมีท่านผู้อำนวยการ นายสิทธิรักษ์ สิขิวัฒน์ เป็นผู้สนับสนุนและให้คำแนะนำในการใช้ Google Classroom อย่างเต็มที่
สวัสดีครับ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนวัดสโมสรได้ทำการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยี โดยใช้เครื่องมือ Google Classroom ในการออกแบบ ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าว ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะครูโรงเรียนวัดสโมสร ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด และเพิ่มทักษะให้กับนักเรียนในการจัดการเรียนการสอน โดยเพิ่มทักษะในศตวรรษที่ 21 ด้านสมรรถนะการใช้เทคโนโลยี และด้านอื่นๆต่อไป
สำหรับวิธีใช้งาน Google Classroom ของครูผู้สอน ครูผู้สอนสามารถโพสต์คลิปวิดีโอหรือความรู้ต่างๆ ลงในห้องเรียนออนไลน์ได้ นอกจากนั้นยังสามารถสั่งงานเพื่อเป็นช่องทางให้นักเรียนส่งการบ้านได้อีกด้วย
โดยปกติจะเรียนออนไลน์ แต่ครูได้เพิ่มช่องทาง Google Classroom โดยครูจะโพสต์คลิปวิดีโอความรู้ต่างๆ ให้ดูเพิ่ม หรือดูย้อนหลังได้ ครูจะให้ส่งการบ้านทาง Google Classroom ซึ่งวิธีส่งก็ง่ายใช้งานสะดวก ตรวจสอบได้ว่าส่งงานครบแล้วหรือยัง อีกทั้ง Google Classroom ยังแจ้งเตือนเมื่อใกล้กำหนดเวลาส่งงาน
การใช้ Google Classroom นับว่ามีประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนาโควิด-19 Google Classroom สามารถเชื่อมโยงระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนได้ ไม่ว่าผู้เรียนจะอยู่ในหรือนอกโรงเรียน อีกทั้งผู้สอนยังสามารถตรวจสอบการส่งงานของนักเรียนได้ และมีข้อมูลคะแนนเป็นรายบุคคล เก็บไว้เป็นหลักฐานที่ชัดเจน
สวัสดีค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชั้นป.5 ค่ะ วิชาด้านภาษาชาญ ครูให้เรียนทางออนไลน์แม่ก็ดีใจแต่ว่าบางวิชาลูกก็ไม่ได้ ทำแต่แม่ได้เข้าไปเลยได้ ครูเลยมี Google Classroom มาให้เด็กดูแลย้อนหลังส่งการบ้านได้เป็นการดีมากค่ะ